สวัสดีครับ สวัสดีไปยังทุกๆท่านนะครับ วันนี้พาพบกับน้องธันวานะครับพระเอกตัวน้อยของเรานะครับ ฝนตกนะครับ วันนี้ฝนก็ตกนะครับโอ้นะครับคุณตาคำแก้วกับน้องธันวานะครับ ฝนตก อยู่ๆก็ตกลงมาเลยนะครับ วันนี้นะครับกรมอุตุก็เตือนว่า ฝนจะตกนะครับ วันที่ 11นะครับ ก็จริงอย่างที่เขาว่านะครับ มาจริงๆนะครับ มาตามนัดนะครับ มาดูนะครับว่าน้องธันวาเล่นอะไรนะครับ วันนี้ จอมซุกจอมซนจอมขี้ดื้อของเรานะครับ ลำบากแต่ก็หน้าฝนแหละครับ ช้างที่ไม่มีโรงอยู่นะครับก็ลำบากนะครับ หน้าฝนนะครับ แทงดินเล่นแล้วครับ น้องธันวานะครับฝนตกนะครับเล่นดินแล้วครับ เล่นดินเล่นโคลนนะครับ ไปแล้วครับโน่นะครับ ฝนก็ตกนะครับ ดูท่าทางแล้ววันนี้อย่าน่าทั้งคืนอีกนะครับ เนี่ย โน่นนะครับ เข้าไปอยู่ในซอกเลยครับ คันนะครับ ถูต้นไม้นะครับ น้องนะครับ พระเอกตัวน้อยของเรานะครับ นักเลงนะครับ นักเลงจอมซนเลยนะครับ อ้าวเต้นแล้วครับ เต้นแก้หนาวนะครับ เต้นแก้หนาว สวัสดีไปยังทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็ร่วมกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ของท่านก็เท่ากับหนึ่งสะพานบุญนะครับแชร์กันด้วยนะครับ ผม เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีไปยังพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ นี่น้องธันวานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นพ่อใหญ่คำแก้วนะครับนู่นนะครับ คันนะครับ พ่อใหญ่ถูต้นไม้อยู่นะครับ คันนะครับ โดนน้ำฝนก็จะคันเป็นของธรรมดานะครับพ่อใหญ่คำแก้วของเรานะครับ ก็ดีนะครับที่เรามีต้นไม้ให้พ่อใหญ่ได้ถูนะครับ เวลาช้างถูกน้ำฝนก็ เนื้อตัวก็จะคันนะครับ ขอจะถูเพื่อที่จะขัดขี้ไคลไปในตัวด้วยนะครับ ตาคำแก้วนะครับ ฝนก็ตกก็มาก็ดินแฉะอีกนะครับ ถ้าตกนะครับ น้องๆก็จะไม่ได้นอนอีกนะครับ คืนนี้นะครับ ถ้าฝนตกหนักนะครับ ดินก็จะแฉะนะครับ เพราะว่าเราก็จะอาศัยกันอยู่ตามชายป่านะครับ อาศัยต้นไม้เป็นที่หลบแดดหลบฝนให้กับน้องๆนะครับ พ่อใหญ่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องธันวานะครับ ธันวาจอมซนนะครับ นี่นะครับ จอมซนเลยนะครับ น้องธันวานะครับ เต้นได้ทั้งวันนะครับ น้องธันวา ถ้าเต้นอย่างนี้ก็แสดงว่าลักษณะอาการร่าเริงแจ่มใสทั่วไปนะครับ แต่ถ้าว่ามาแล้วไม่เห็นเต้นนะครับ ไม่เห็นโยกย้ายส่ายหัวเนี่ย ไม่ทานอาหารวันนั้นก็แสดงว่าไม่สบายแล้วนะครับ ต้องหายา หาอยู่หายามาให้ทานนะครับ ช่วงนี้ก็มีไม่สบายบ่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ นู่นนะครับ พ่อใหญ่ถูต้นไม้นะครับ คันนะครับ คันนะครับ ธรรมดานะครับ พอโดนน้ำฝนลงไปก็จะคันนะครับ เขาก็จะถูต้นไม้เพื่อขัดขี้ไคลไปในตัวด้วยนะครับ นะครับ พ่อใหญ่คำแก้วของเรานะครับ นี่ก็ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เนี่ยเพิ่งตกวันนี้นะครับ ดินก็แห้งแล้งแล้วนะครับ นี่ก็เพิ่งตกวันนี้อีก วันนี้ก็พ่อใหญ่เปียกน้ำฝนก็เล่นถูต้นไม้เลยนะครับ คัน ก็จะอาศัยกันอยู่ตามร่มไม้อย่างนี้นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ คือต้นไม้คือบ้านของเขานะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีโรงช้างนะครับ ที่จะให้คุณตาแล้วก็น้องๆหลบแดดหลบฝนนะครับ ก็จะมีเฉพาะก็เป็นต้นไม้นะครับ ที่ให้ไว้สำหรับหลบแดดหลบฝนนะครับ อย่างว่านะครับ ทีมงานช้างป่าของเราก็อาศัยกันอยู่บริเวณชายป่านะครับ ก็ไม่มีโรงช้างนะครับ ไม่มีโรงช้างให้อยู่นะครับ นี่ก็คือชีวิตจริงนะครับ ชีวิตจริงเลยนะครับ ก็อาศัยกันตามร่มไม้ชายป่านะครับ บรรยากาศก็ดีๆนะครับ บรรยากาศข้างหลังนี้ก็เป็นป่านะครับ เป็นป่าที่มีเห็ดออกนะครับ แต่ช่วงนี้ก็แล้งนะครับ เห็ดไม่เห็นออกนะครับ ก็มีชาวมงชาวบ้านนะครับ มาหาเห็ดเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่เห็นเห็ดออกเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคนมาหานะครับ นี่นะครับ ก็เล่นโคลนแล้วครับ ธันวานะครับ อ้าว เล่นโคลนนะครับ ก็จะเป่าโคลนใส่ตัวนะครับ เพื่อที่จะได้ไล่แมลงไปในตัวด้วยนะครับ บางทีฝนตกก็จะมีแมลงนะครับ ออกมากัดออกมาต่อยตัวน้องนะครับ น้องก็จำเป็นต้องใช้ดินใช้โคลนนะครับ เป่าสาดใส่ตัวไว้นะครับ เพื่อป้องกันแมลงนะครับ ดื้อนะครับ ซนเลยนะครับ ปลอกขาก็ที่ไม่ได้ใส่ปลอกก็เนื่องจากพ่อควาญก็นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีใครอยู่นะครับ ไม่มีใครเฝ้า เราก็ต้องใส่ปลอกไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องนะครับ เผื่อหลุดเผื่ออะไรขึ้นมานะครับ จะได้ตามหาง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปลอก ถ้าหลุดขึ้นมาก็ตามหายากนะครับ แต่วันนี้พ่อควาญก็นอนเฝ้าน้องอยู่นี่นะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ปลอก ก็เลยปล่อยปลอกนะครับ ชอบเลยนะครับปะแป้งถ้าเป็นคนก็อาบน้ำเสร็จก็มาปะแป้งนะครับแต่น้องช้างก็จะเอาโคลนนะครับ เป็นแป้งแทน ก็จะเอาโคลนทาตัวทาหน้านะครับ ทาลำตัว ไปเพื่อที่จะไม่ให้ แมลงนะครับ มากัดมาต่อยตัวน้องรุมกัดรุมต่อยตัวน้องได้นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก ไปยังทุกท่านนะครับ ฝากช่วย กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ของท่านก็เท่ากับหนึ่งสะพานบุญของเรานะครับ เอาละครับนอนเล่นเลยนะครับ นอนเล่นเลยนะครับ จะนอนนะครับ จะนอนนะครับ น้องธันวานะครับ หันซ้ายหันขวา ต้นไม้นั่นก็เป็นซอกพอดีเลยนะครับ เข้าไปในซอกต้นไม้ก็ไปถูที่โครงที่ไคลพอดีเลยนะครับ ปกติก็จะดื้ออยู่แล้วนะครับซนอยู่แล้วนะครับ น้องธันวานะครับ นะครับนู่นนะครับ แทงงานะครับ พิสูจน์ความแข็งของงานะครับ พิสูจน์นะครับ ดันเล่นแล้วครับ เอาดันเล่นเลยนะครับ คันนะครับ ก็มีคัน เป็นเรื่อง ปกติทั่วไปของน้องนะครับ คันนะครับ ก็
อ่า
ยังว่านะครับ อย่างนี้ก็ นู่นนะครับ น้องธันวา เล่นเลยนะครับ
เรา
ทำยังไงเนาะ โดนน้ำฝนนะครับ โดนน้ำฝนลงไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผิวหนังก็จะคันนะครับแล้วก็จะน้องก็จะไปถูตามต้นไม้ เพื่อที่จะให้ตัวเอง ถูขี้ไคลไปในตัวด้วยนะครับ ถูขี้ไคลไปในตัว ถ้าเรา ไม่มี ต้นไม้นะครับ ก็อาบน้ำเสร็จก็ขี่หาต้นไม้นะครับ ถ้าบริเวณ บ้านที่ผูกช้างไม่มีต้นไม้ก็อาบน้ำเสร็จก็ขี่เข้าไปหาต้นไม้นะครับ เพื่อให้น้อง ได้ถูต้นมงต้นไม้กันเล่นนะครับนี่นะครับคัน ธันวานะครับ ดื้อนะครับ ดื้อมากๆเลยนะครับซนเลยจอมซนเลยนะครับ จอมซนมากๆเลย ไม่รู้นะครับอ้อ
ไปดูแล้ว
ยกแขนยกขาเลยครับ โชว์เลยนะครับ โยไปเลยนะครับนู่นนะครับ อ้าว นี่นะครับ ด่างนะครับ ช้างชุบแป้งทอดนะครับ ช้างชุบแป้งทอดนะครับ ตอนนี้นะครับ เอาแป้งทาตัวเร็วเอาแป้งทาตัวเลยนะครับน้องธันวา แป้งทาตัวนะครับ ทาตัวแล้วก็ จะได้ ขาวๆนะครับ <laughs> สปาโคลนนะครับ สปาโคลนไปในตัวด้วยนะครับ สปาโคลนนะครับ เหมือนคนแหละครับ คนก็มีสปาเหมือนกันนะครับ มีสปา สปาพอกนงพอกหน้านะครับ ช้างก็มีสปาเหมือนกันนะครับ สปาก็เอาโคลนทาผิวหนังนะครับ เพื่อที่จะให้ผิวหนังก็ชุ่มชื้นนะครับ ไม่แห้งนะครับ ไม่เป็นโรคเชื้อรานะครับ ไม่เป็นโรคเชื้อราง่ายนะครับ เพราะว่า นะครับ นี่ก็น้องธันวานะครับ กำลังโยกย้ายส่ายหัวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ โยกย้ายเลยนะครับ โน่นนะครับ โยกย้ายส่ายหัวเลยครับ ธันวาของเรานะครับ ก็ขอบคุณไปยังพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมและเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ ขอบคุณนะครับ กำลังเต้นโยกย้ายส่ายหัวเลยนะครับ น้องธันวานะครับ นี่ เอาแล้วครับ ธันวาสายโยกนะครับ ธันวาสายโยกของเรานะครับ ธันวา สำหรับคลิปนี้ผมพ่อควาญก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปทางไหนก็คอยรับชมและติดตามนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปที่พ่อควาญลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ